สถานการณ์บ้านเมืองในบ้านเราเนี่ยในวงการการเมืองนะครับก็ยังเป็นที่น่าสนใจของสังคมอยู่นะครับหลังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมติให้นายกอุ๊งอิ๊งนะครับพ้นจากตำแหน่งนายกเนี่ยก็สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับการเมืองมากเลยนะครับและตอนนี้เนี่ยนักการเมืองเนี่ยก็แย่งกันกัดกันนะครับเหมือนแย่งกันดูกันอยู่ครับพอพูดถึงเรื่องการเมืองเนี่ยก็ต้องคิดถึงหนุ่มน็อตวรฤทธิ์นะครับที่ล่าสุดเนี่ยได้เคลื่อนไหวบน Facebook ส่วนตัวนะครับโดยได้โพสต์ข้อความสั้นๆว่า 8-9 ปีเนี่ยไม่เคยมีปัญหาพอคืนสภาให้วุ่นวายหมดซึ่งเมื่อโพสต์ดังกล่าวของพี่น็อตเนี่ยได้เผยแพร่ออกไปนะครับชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยนะครับอาทิเช่นนักการเมือง 2-3 ปีนี้เนี่ยสกปรกมากจริงครับกัดกันอย่างหมาเลยนี่หรือสภาผู้ทรงเกียรติสำหรับในเรื่องของการเมืองช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าดุเดือดมากข่าวประเภทอื่นข่าวบันเทิงหนังซีรีส์นี่ถอยออกไปเลยนะครับเพราะตอนนี้การเมืองกัดกันดุเดือดมากจ้าพอมีเรื่องการเมืองเนี่ยแล้วถ้าเกิดหนุ่มน็อตวรฤทธิ์เนี่ยออกมาโพสต์อะไรเนี่ยชาวเน็ตเนี่ยก็มักจะให้ความสนใจกันมากๆเพราะนางเนี่ยเวลานางโพสต์ออกจากใจไงบางทีไม่ถูกหูใครบางคนทัวร์ก็ไปลงนาง บางทีก็น่าสงสารนะพี่น็อต ในเรื่องของการเมืองนะครับเราก็ต้องมาดูต่อไปครับว่า ใครจะได้เป็นนายกอย่างแท้จริงแต่ตอนนี้มีว่าที่แล้วแหละตัวฮงตัวเฮนี่มาแบบ เริ่มมาโชว์ตัวแล้วเฮ้ยชายแดนก็ยังไม่สงบเนอะหลายสิ่งหลายอย่างนักการเมืองก็กัดกัน ประชาชนอย่างกูทำอะไรได้บ้างเนี่ยมากันต่อที่1ข่าวนะครับทำเอาวงการสายมูสะเทือนไปเลยนะครับเมื่ออาจารย์เอจักรพรรดิเนี่ยออกมาไลฟ์สดระบายความในนะครับโดยยืนยันว่าตัวเองเนี่ยกำลังเผชิญกับแก๊งมิจฉาชีพนะครับที่นำทั้งภาพและคลิปวิดีโอของตนเนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดนะครับเพื่อหลอกลวงคนอื่นในรูปแบบต่างๆด้านอาจารย์เอเนี่ยได้ย้ำชัดว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการกระทำเหล่านี้ครับแต่ประเด็นที่ทำให้ไลฟ์สดเดือดขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามีผู้ติดตามรายหนึ่งเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์นะครับถามคำถามที่เป็นกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียลว่ามีข่าวดังในตอนนี้ว่ามีหมอผีคนต่อไปจากอาจารย์บีมีคนบอกว่าจะเป็นอาจารย์ A อาจารย์ A รู้หรือเปล่าซึ่งคำถามนี้นะครับได้สร้างความตื่นตระหนกนะครับให้ทางผู้ชมและตัวอาจารย์ A อย่างมากนะครับเพราะถือว่าเป็นการเอาไปเปรียบเทียบกับหมอบีทูตสื่อวิญญาณนะครับที่เคยมีประเด็นดราม่าครั้งใหญ่โตก่อนหน้านี้ซึ่งงานนี้นะครับอาจารย์ A เนี่ยก็เลยออกมาชี้แจงจุดยืนของตัวเองนะครับหลักๆ3ประเด็น1นะครับอาจารย์ A ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการพนันตัวเลขหรือสลากกินแบ่งทั้งสิ้น 2 ไม่รับเงินบริจาคในทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตาม 3. ก่อนที่อาจารย์เอเนี่ยจะดำเนินกิจกรรมนะครับหรือพิธีกรรมใดๆจะปรึกษาทีมทนายทางกฎหมายทุกครั้งเพื่อตรวจสอบว่าตรงนี้ทำได้หรือไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่าและอาจารย์เอยังได้บอกอีกว่าตนไม่ใช่หมอผีส่วนในเรื่องของการดูดวงนั้นเนี่ยตนก็ใช้หลักของโหราศาสตร์ลัคนาราศีและก็ไม่มีการดูดวงแบบส่วนตัวอย่างใดโดยอาจารย์เอได้ยืนยันว่าทุกอย่างที่ทำไปเนี่ยเป็นแบบตรงไปตรงมามีคลิปสามารถตรวจสอบได้เอาละครับในเรื่องนี้วงการหมอดูวงการความเชื่อก็ต้องแบบโอ้โหตื่นตระหนกไปตามๆกันเลยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าคนต่อไปหลังจากหมอบีเนี่ยจะเป็นใครนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลามมาถึงอาจารย์เอแล้วแต่อาจารย์เอก็ยืนยันแล้วว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรถูกต้องหมดมีหลักฐานหมดที่สำคัญนะครับมีทีมกฎหมายนะครับก่อนทำอะไรปรึกษากฎหมายตลอดและสิ่งที่สำคัญที่สุดตรวจสอบได้จ้า